สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ seenothing Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำบุญหรือว่ามาไหว้พระนะครับ ที่วัดบัวขวัญนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรีอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งภายในวัดบัวขวัญนี้นะครับ มันก็จะมีจุดเด่นๆ ให้เราได้ทำบุญอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะครับ คือมีถ้ำลานบุญลานเทพ แล้วก็มีถ้ำพระอรหันตเถรานาคาธิบดีนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็โบสถ์นะครับผม เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ผมเดินเข้ามาด้านหน้าของวัดก็จะมีนะครับเนี่ยเห็นเป็นปากถ้ำอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในว่าเขามีอะไรกันนะครับ ภายในก็จะมีนี่นะครับเป็นลักษณะเหมือนถ้ำเลยนะครับ แล้วก็มีเทพต่างๆนะครับนี่นะครับ อย่างเช่น พญาราหูนะครับนี่อยู่ด้านซ้ายมือของคุณผู้ชม แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งเทพต่างๆท่านก็มาดูแล้วก็มาเลือกไหว้แล้วก็ขอพรตามที่ความเชื่อของท่านนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้จะ ลงรายละเอียดนะครับว่าชื่อยังไงยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศภายในนะครับ แล้วก็ว่าดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระพุทธรูปนะครับ อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพเงินโพทองนะครับ มีคล้องให้ตีนะครับ ตรงนี้ก็จะมี รถสามล้อให้ได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นลาน พญานาคนะครับนี่ มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหน้านะครับ มีลานพญานาคให้ได้ถ่ายรูปนะครับ นี่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีฤาษีนะครับ ส่วนเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นทำบุญ ตามวันเกิดนะครับผม เดินเข้ามาลึกเข้ามาอีกหน่อยนะครับก็จะมีพระพิฆเนศนะครับนี่อยู่ด้านหน้าก็คือเป็นพระพิฆเนศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทำบุญเสริมสิริมงคลตามปีเกิดนะครับสัตว์ตามปีเกิดครับผม เข้ามาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นมีท้าวเวสสุวรรณองค์แดงแล้วก็ องค์เขียวนะครับองค์เดินเข้าไปด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับให้เราได้กราบไหว้นะครับตรงวิหารตรงนี้นะครับซึ่งตรงหน้าวิหารก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ สีเขียวกับสีแดงนะครับอยู่ข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่นางกวักพระแม่โพธิ์ศพ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระสังคำจังครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่ทวดแล้วก็พระพุทธรูปครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระศิวลีครับ ทีนี้ก็เดินเข้าไปข้างในนะครับเดินเข้าไปทางโบสถ์นะครับซึ่งระหว่างทางก็จะมีให้เราได้ทำบุญนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปถ้ำอะไรนะถ้ำอรหันตะเถระนาคาธิบดีนะครับแล้วก็เข้าไปไหว้พระอุโบสถหลังใหญ่ครับอยู่ด้านในสุดนะครับ ซึ่งระหว่างทางเดินมาไปพระอุโบสถนะครับก็จะมีให้เราได้ทำบุญอยู่นี่ครับตามลายทางนะครับ มีรูปพระพิฆเนศนะครับด้านขวามือนะครับ เขาก็จะมี อยู่ด้านนี้ต่อมาก็จะเป็น เทพทันใจนะครับเทพทันใจ นี่นู่นครับเดินเข้ามาผมเดินเข้ามาถึงตรงบริเวณตรงนี้ครับด้านหน้าของคุณผู้ชมก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับหลังใหญ่นะครับซึ่ง ตรงก่อนจะถึงพระอุโบสถนะครับก็จะมีถ้ำพระอรหันเถ ราพระอรหันตเถรานาคาธิบดีนะครับอยู่ด้าน ซ้ายมือของคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระที่โบสถ์หลังใหญ่นะครับ นี่ก็คือถ้ำพระอรหันตเถรานาคาธิบดีนะครับเข้ามา ด้านขวามือก็จะมี ฤาษีนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะมีรูปปั้นของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันมืดนะครับในถ้ำ ภาพอาจจะไม่แจ่มนะครับต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าใช้มือถือถ่าย หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปภายในถ้ำครับภายในถ้ำก็ระหว่างทางเดินก็จะมีพญานาคตัวพญานาคก็จะมีเลื้อยเข้ามาด้านในนะครับ ส่วนระหว่างสองข้างทางก็จะมี รูปปั้นของ พระเกจิอาจารย์นะครับ เราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่ เป็นลักษณะ ถ้ำเลยนะครับ ตรงหน้าของคุณผู้ชมก็จะเป็น พระพุทธมุนีนะครับ แล้วก็จะมีลูกพญานาคนะครับ เรียงรายเรียงล้อมอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับตามพญา ไปตามนี่นะครับตามทาง หางพญานาคก็จะเลื้อยลงมาจนถึงนี่นะครับสุดท้ายตรงที่ หลวงอะไรนะพระนาคาธิบดีนี่นะครับ นี่นะครับ หางพญานาคก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ นี่นะครับ เนี่ยก็จะเป็น อ้อมออกมาทางด้านนี้นะครับทางออกนะครับ ด้านข้างก็จะมีลูกพญานาคเรียงรายอยู่นะครับ รอบองค์ของพระพุทธมุนีนะครับ ข้างๆก็จะมีเส้นเครื่องไหว้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงบริเวณหน้าโบสถ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระที่โบสถ์หลังใหญ่นะครับนี่ นี่คือภายในพระอุโบสถนะครับ สวยงามเงียบสงบนะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับ ระหว่างกำแพง ข้างพระอุโบสถนะครับ ก็จะมี ลวดลายนะครับ ภาพวาดนะครับ เป็น สามมิตินะครับนี่ครับ รอบโบสถ์นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ครบหนึ่งรอบพอดีครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับ ให้เราได้ เดินนะครับ นี่ ด้านข้างรอบโบสถ์นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับผู้สูงอายุก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเดินขึ้นไม่ไหวนะครับ ถึงว่าโบสถ์จะสูงแต่ว่า มีบันไดเลื่อนนะครับ ให้ขึ้นลงนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ บันไดก็มีสำหรับผู้ที่เดินได้ก็เดินบันไดนะครับ หลังจากที่ไหว้พระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่นะครับก็จะมี โรงอาหารสัตว์นะครับ มี วัวควายนะครับ อยู่ ด้านข้างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับสำหรับการกดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ